ผมต้องเตือนสติพี่น้องประชาชนกันหน่อยโดยเฉพาะคนที่ศรัทธาหรือมีความหวังกับพรรคที่เรียกตัวเองว่าเป็นสถาบันการเมืองเป็นพรรคเก่าแก่อย่างพรรคประชาธิปัตย์ที่ตอนหลังเลือกคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคอีกครั้งล่าสุดไปสร้างสโลแกนใหม่ว่าทนหายใจไทยหายจนไม่รู้ไปขอความเห็นนี้จาก เอ ไอ ChatGPT หรือเปล่าไม่เข้าท่าเลยแม้แต่เดียวถามว่าแคมเปญคุณมักง่ายคุณใช้ เอ ไอ คิดหรือใช้คนคิดท่านผู้ชมครับผมขอโทษล่วงหน้านะครับพรรคนี้เนี่ยชอบป่าวประกาศสร้างตัวเองว่าเป็นเทพสมัยผมยังเป็นแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยอยู่พรรคประชาธิปัตย์หาเสียงไม่เลือกเราเขามาแน่ทำตัวเป็นเทพคนอื่นที่เป็นศัตรูเป็นมารหมดไม่ร่วมสังฆกรรมกับพรรคมารไม่ร่วมพรรคโน้นพรรคบทเรียนการเลือกตั้งครั้งก่อนๆตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกสิบหก ก็พิสูจน์เห็นชัดแล้วว่าพรรคการเมืองนี้มีฉายาว่าเป็นพรรคแมลงสาบดีแต่สร้างภาพทำงานไม่เป็นหักหลังประชาชนมาตลอดเวลาเราเคยเอาตัวอย่างพรรคแมลงสาบให้ดูนะฮะแล้วพวกนี้หักหลังยังไงผมบอกมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งว่าเนื้อแท้ข้างในพรรคนี้คือพรรคแมลงสาบใส่สูทโจรผูกเนคไทดีๆนี่เองสันดานเอาดีใส่ตัวชั่วใส่คนอื่นเนี่ยมันแก้ไม่หาย